คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ใครที่อยู่ในองค์กรที่ทำงานเป็นระบบ คงเคยได้ยินคำว่า Human Error ใช่ไหมครับ คำนี้มีความหมายว่าความผิดพลาดที่เกิดจากคน เป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจของผู้กระทำ ซึ่งอาจส่งผลให้เป้าหมายไม่บรรลุความสำเร็จ หรือก่อความผิดพลาดร้ายแรง เช่น เมื่อคุณมีทีมงาน แล้วทีมงานของคุณทำงานพลาดโดยไม่ตั้งใจ แต่คำคำนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ลงโทษหรือเพื่อตำหนิคนที่ทำผิดพลาด แต่เป็นการระบุสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะรับได้หรือไม่ก็ต้องยอมรับให้ได้ และเดินหน้าต่อเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เราทุกคนเป็นมนุษย์ครับ และเราทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ ลองคิดดูสิครับว่า พระเจ้าสร้างอาดัมและเอวามาในสวนเอเดน พวกเขาสามารถพูดคุยเดินเล่นกับพระเจ้าอยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์ได้อย่างไม่ต้องเกรงกลัว จนกระทั่ง Human Error ครั้งแรกของโลกได้เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาพลาดท่าให้กับมารที่ยัดความคิดที่ไม่ดีใส่หัวพวกเขา แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าก็ยังทรงเมตตาและให้อภัยพวกเขา แม้ว่าแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตพวกเขาจะพังทลายลงก็ตาม มิหนำซ้ำ เวลาล่วงเลยมา พระเจ้าได้เห็น Human Error เกิดขึ้นอีกนับครั้งไม่ถ้วนในโลก แต่พระเจ้าก็ยังให้อภัยเขา ใช่ครับ พระเจ้าให้อภัยเขาด้วยความรักและเมตตา พระเจ้าแก้ไขความผิดพลาดนี้ด้วยโอกาสใหม่จากพระบุตรของพระเจ้าที่ลงมารับโทษตายแทนความผิดพลาดของเรา เพื่อเราจะรอดจากการลงโทษเพราะการทำบาป Human Error อย่างพวกเราจะได้กลับสู่บ้านของพระองค์ ได้อยู่เคียงข้างพระองค์ในที่สุด ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดในชีวิตไป ผมรับรองว่าคุณไม่มีทางทำพลาดร้ายแรงได้เท่าอาดัมและเอวาแน่นอน ดังนั้น อย่าตัดพ้อ อย่าท้อใจ อย่าหมดกำลังใจเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของคุณ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองในสิ่งที่ทำพลาดไปแล้วนะครับ สามสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือ ยอมรับ เรียนรู้ และพัฒนาจากสิ่งที่คุณได้ทำพลาดไปแล้ว อย่างน้อยตอนนี้คุณก็มั่นใจได้แล้วว่าคุณจะไม่ทำพลาดเรื่องเดิมซ้ำอีก และเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เมื่อเกิด Human Error ขึ้นอีก อย่าลืมสามสิ่งนี้นะครับ ยอมรับ เรียนรู้ และพัฒนาต่อไป แล้ววันหนึ่ง คุณจะได้เห็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตคุณ และคุณจะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณมากแค่ไหน คุณคือคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา และพระองค์รู้จักคุณ และพระเจ้าภูมิใจในตัวคุณมากนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ